ผลไม้ป่า
ถ้าดิบจะเป็นสีเขียว
ดิบ นี่ ชิม เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปเก็บลูกคุยลูกคุย
ลูกคุยลูกคุย
ลูกคุย โอ้เหลืองเต็มต้นเลย ไปค่ะ ถึงต้นแหละเดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นมันเป็นไงมันเป็นเครือ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้นี่ มันเป็นเครือนู่นพ่ออยู่ข้างบน นี่
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เนี่ยลูกเหลืองๆเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกลูกคุย
อันนี้เปรี้ยวเลยแหละตัวนี้
นี่ มันเปรี้ยวมั้งมันเลยเหลือเนี่ย
มันไม่ค่อยมีนะไม่ยอมดูนะมันแถวนี้เขาหรือเปล่า
เนี่ยเราไปดูลูกใกล้ๆโอ้นี่มันร่วงนี่มันร่วงมันร่วง นี่ลูกแก่ นู่นเหลืองเหลือง
ดูลูกใหญ่ดูก่อน ดูลูกใหญ่ไหมก้า เดี๋ยวสอย
นู่นพ่ออยู่ข้างบนนู่น
ลูกใหญ่ไม่ต้องเอามันไปไม่ถึง
นี่ ลูกมันเป็นแบบนี้ เหมือนผิวมันเหมือนกระท้อนเลย เห็นไหม โจะ มันสูงอ้วนเด็ดเตะ นู่นเต็มเลย
ร้อน
มันเป็นของพื้นเมืองแล้วของป่าพ่อ
ป่า
ผลไม้ป่า
โอ้เหนียวจังวะ
มันหักแล้วพ่อแต่มันไม่ยอมลง
ขอนี่ หัก พ่อไปไหน
ไม่รู้
เนี่ยไปขอมาแล้ว
โอ้พ่อไปขอมาแล้ว
อันนี้อ่อนไม่ใช่ป่าไม่ยอมกินเนี่ย
มะปาง
เปรี้ยว
เปรี้ยวกินนะ
<laughs> หมุนติ้วติ้ว
สวย ลูกอ่อนก็เปรี้ยวไม่ใช่เหรอถ้ามันหวานอะ
ลูกอ่อนครับมันไม่เปรี้ยว ทำไข่ โลกตอนเรา
นี่
แค่นี้ก็0,000แล้วไข่แตกยิงศูนย์กว่าเดิมอีก เก็บไปเผื่อยายแกมั่งสิแกเมาอ่ะ เผื่อแกสักสองสามลูกสิ
เนี่ยอันเนี้ยเปรี้ยว
คำแรกกินทีแรกคำแรกก็หวานแต่พออมไปเรื่อยๆเปรี้ยว <laughs> ตัวนั้นนะ
นู่นหวานแต่อันนี้เปรี้ยวแน่
ไหนอันไหนหวาน
นี่
ต้นที่เขากินมันเป็นเด็กมีไม่กี่ลูกเอง
ก็ได้อยู่
เก็บกินดีกว่า
เจาะไซแลนเลยพอให้มันไหลลงมา
นี่ นี่ อุ้ยมันอยู่บนสแลนเยอะเลย
เหลืองอะไรกัน
อันนี้หวาน ไหน
ขอยายาโอ้ยมันจะร้อนเหลืองเด้ง
อืม ไอ้เจ้า
เหลืองเหลืองนี่เหลืองไหมนี่
ดิบๆเอาไปเหลือง
เอาไปบ่มมันเหรอแม่
กินดิบๆฝาน
นี่ ลูก คุย ลูกขุยนี่เคยเห็นไหม มีใครเคยเห็นไหม ผลไม้ป่า
ถ้าดิบจะเป็นสีเขียว
ดิบ ชิม เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่มีสุก
อืม เปรี้ยว
ดิบนี่จะ
นี่หวาน หวานหวาน
อันนี้ไม่งอมนะ ทันทีตรงนั้นลูกใหญ่ ลูกดิบอะใหญ่
ข้างนอกเขาขายกันไหมแม่ ขายยังไง โลเท่าไหร่
เขาขายเป็นพวงมัดเป็นพวง5 ลูก 5 ลูก20 บาท
อืม
ถ้าลูกเหลืองๆอ่ะหรือสุกๆเขาจะใส่ถุงไหนถ้าลูกเหลืองๆอย่างเงี้ย เนี่ยลูกแก่ๆเงี้ยเขาจะเจาะแล้วก็เอาไอ้นี่ร้อยเชือกร้อยเอ็น
อืม
ไอ้ หวายอะร้อยเป็นพวง
พอแล้วมั้งมันไม่มีแล้วอ่ะ มีแต่อยู่กุ้งนะ แค่นี้ก็พอแล้วกินนี่ก็
อืม อืม
เมื่อก่อนที่หน้าบ้านเนี่ย ลูกใหญ่
อืม
หน้าบ้าน อันนี้มันเอาออกหมดแล้ว
อืม
ลุงก็ฟันทิ้งหมดแล้วนะ
อืม
ลูกใหญ่ลูกนี่เลย
อ่า อืม ไป อ่า นี่ด้านหลังนี้ เนอร์เซอรี่ ร้อยพี่ช้างยักษ์ มาพังเรียบร้อย อืม เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ปิดคลิป ลูกคุยไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้วิถีเด็กบ้านสวนขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย